สวัสดีค่ะบรรดาภรรยาทั้งหลาย ขอพวกเราตั้งอารมณ์ให้มั่นคง อธิษฐานต่อองค์พระบิดาเจ้า ในเรื่องชีวิตสมรสของสามี ขอขอบพระคุณในการแบ่งปันคำอธิษฐานนี้จากคุณสตรอมีโอมาเดียน พลังอธิษฐานของภรรยาบทที่ 21 อธิษฐานเผื่อชีวิตสมรสของสามี ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอให้พระองค์ทรงปกป้องชีวิตสมรสของเราไว้ จากสิ่งใดก็ตามที่จะทำอันตรายหรือทำลายมันลง ขอทรงเป็นโล่ป้องกันชีวิตสมรสของเราจากความเห็นแก่ตัวและการปล่อยปละละเลยของเราเอง ขอทรงช่วยให้เราพ้นจากแผนการของมารร้ายและความปรารถนาของผู้อื่น และจากสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยหรือมีอันตราย ขออย่าให้มีความคิดเรื่องการหย่าร้างหรือความไม่สัตย์ซื่อต่อกัน ในหัวใจหรือในอนาคตของเราเลย โปรดให้เราเป็นไทยจากความเจ็บช้ำในอดีต จากความทรงจำและสิ่งที่ผูกมัดเราไว้ อันเกิดจากความสัมพันธ์เดิม และความคาดหวังที่ไม่สมจริงที่เรามีต่อกัน ลูกทูลขอให้เราอย่าได้มีใจอิจฉาริษยา หรือตีคุณค่าของตัวเองต่ำ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่มักเกิดขึ้นก่อนความอิจฉา ขออย่าให้สิ่งใดหรือนิสัยใดเข้ามาในหัวใจของเราที่จะคุกคามชีวิตสมรสของเราในทางหนึ่งทางใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลของสุรา ยาเสพติด การพนัน ภาพลามกอนาจาร ตัณหา หรือความคลั่งไคล้ยึดติดสิ่งต่างๆ ขอทรงพันผูกเราทั้งสองไว้ด้วยมิตรภาพ การอุทิศตนเพื่อกัน ใจกรุณาและความเข้าใจ ขอทรงกำจัดความแคระแกน ความเป็นศัตรู หรือความรู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอ โปรดช่วยเราให้จัดเวลาเพื่อจะอยู่ด้วยกันตามลำพัง ให้เราหล่อเลี้ยงและฟื้นชีวิตสมรสของเรา และโปรดเตือนใจเราถึงเหตุผลที่ทำให้เราแต่งงานกัน ลูกอธิษฐานให้ เอ่ยชื่อสามีของท่าน อุทิศชีวิตของเขาแด่พระองค์ เพื่อที่ชีวิตที่เขาอุทิศให้แก่ลูกจะไม่คลอนแคลน แม้ในยามที่มีพายุพัดเข้ามาก็ตาม ลูกทูลขอให้ความรักที่เรามีให้กันจะเข้มข้นขึ้นทุกวัน เพื่อเราจะไม่ทิ้งแบบอย่างแห่งการหย่าร้างไว้ให้แก่ลูกหลานของเรา ลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน สองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลง และไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 9 และ 10 ดังนั้นจงระวังตัวให้ดี อย่าให้ผู้ใดทรยศต่อภรรยาคนที่ได้เมื่อหนุ่มนั้น พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้าง และการที่ใครกระทำทารุณต่อภรรยาของตน พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดี อย่าเป็นคนทรยศ มาลาคีบทที่ 2 ข้อ 15 และ 16 จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากความชั่วช้า เพราะคนที่มีชู้และคนที่ล่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษาโทษเขา ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 4 อันหนึ่ง ถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกัน เขาก็อบอุ่น แต่ถ้านอนคนเดียวจะอุ่นอย่างไรได้เล่า ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 11 ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว ข้าพเจ้าขอสั่ง ไม่ใช่ข้าพเจ้าสั่งเอง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาว่า อย่าให้ภรรยาทิ้งสามี แต่ถ้านางทิ้งสามีไป อย่าให้นางไปมีสามีใหม่ หรือไม่ก็ให้นางกลับมาคืนดีกับสามีเก่า และขออย่าให้สามีหย่าร้างภรรยาเลย 1 โครินธ์บทที่ 7 ข้อ 10 และ 11 ขอให้ชีวิตคู่สมรสของท่านเติบโตด้วยความรักที่เข้มข้นในทุกวัน และเต็มอิ่มด้วยสันติสุขของพระเจ้าอยู่เสมอ